วันนี้น้องมิกกี้มีนัดพบคุณหมอค่ะ และสิ่งที่แม่โก้นะคะ จะมาแบ่งปันนะคะในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ พบคุณหมออย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ หมายความว่าสมุดบันทึกที่แม่โก้จดมาในเรื่องของพฤติกรรมของน้องมิกกี้นะคะ แน่นอนค่ะ ในส่วนที่เป็นพฤติกรรมที่ยังบกพร่องและแม่โก้ไม่สามารถที่จะพัฒนาลูกหรือจัดการกับลูกได้นะคะ แม่โก้ก็จะจดลงมาในสมุดบันทึกค่ะ และนี่ค่ะ สมุดบันทึกรายวันของน้องมิกกี้ตอนนี้ก็สี่เล่มแล้วค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะ เวลามาพบคุณหมอนะคะ แม่โก้ก็จะ short note ไว้ค่ะ เป็น Post-it แบบนี้ค่ะ แปะเอาไว้นะคะ เฉพาะเรื่องนะคะ ทำไมแม่โก้ต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าเวลาเราอยู่กับคุณหมอมันตื่นเต้นค่ะ แน่นอนค่ะ อะไรที่เราจะถามคำถามที่เราเตรียมไว้เนี่ยลืมค่ะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะนานๆทีเราจะได้พบคุณหมอใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่เรายังคาคาอยู่คาใจว่าเรายังพัฒนาลูกไม่ได้ ตรงนั้นเราก็ลืมค่ะ นี่แหละค่ะ สมุดบันทึกตอบโจทย์ที่สุดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อ่าไม่มีเวลาที่จะจดหรือลืมจดนะคะ ก็ short note มาค่ะนะคะ เฉพาะเรื่องที่สำคัญ และนี่ค่ะคือการแยกเรื่องของแมโก้นะคะอีที่ที่บันทึกรายวันก็บันทึกไปค่ะนะคะ อันไหนที่เป็นเนื้อเนื้อนะคะ ก็ณวันที่จดแมโก้จะไฮไลท์สีไว้นะคะ เป็นสีนะคะ และพอพบคุณหมอก็เอาไอ้ที่สีไฮไลท์อ่ะมาสรุปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่าจะลืมนี่ค่ะ เรามีโน้ตแล้วค่ะ เรามีคำถามที่จะมาถามคุณหมอแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคนี้นะคะ อยากให้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ และเรื่องที่สำคัญนะคะ เวลาเราจะพาลูก ไปไหน ไม่ว่าจะไปพบแพทย์ ไม่ว่าจะไปกระตุ้นกิจกรรมบำบัดนะคะ บอกลูกล่วงหน้าค่ะนะคะ ว่าเราจะพาลูกไปไหน เพื่อลดความตื่นเต้น ลดความหวาดกลัว เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าอ่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดเดาคาดหมายล่วงหน้า พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หรือพฤติกรรมที่อ่าแสดงอาการต่อต้านอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะบอกลูกไว้ล่วงหน้า อย่างวันนี้ค่ะเห็นไหมคะ ความตื่นเต้นความหวาดกลัวของมิกกี้ มีไม่มากค่ะ มีเหมือนกันค่ะ ตามประสานะคะ ไม่มีเด็กคนไหนชอบหมอแล้วค่ะ แต่น้องมิกกี้ก็รับได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าเรามีการบอกกันล่วงหน้าแล้วนะคะ มิกกี้ครับ อยู่ เห็นไหมคะ หายตื่นเต้นแล้ว